พระราชวังฤดูร้อนเป็นหนึ่งในพระราชวังสำคัญของจีนโบราณที่ยังคงเหลือเป็นหลักฐานความยิ่งใหญ่ตระการตาที่สุดจากอดีต พระราชวังแห่งนี้มีพื้นที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม ไร่ ส่วนใหญ่เป็นทะเลสาบคุนหมิง ซึ่งพระนางสูสีไทเฮาสั่งให้ขุดขึ้น จากนั้นนำดินไปถมเป็นภูเขาแล้วสร้างวังบนภูเขาให้ชื่อว่าว่านโซซาน หรือภูเขาหมื่นปี ภายในพระราชวังฤดูร้อนยังเต็มไปด้วยสิ่งปลูกสร้างมากมาย และเป็นงานศิลปะที่สวยงามทรงคุณค่าอีกหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสถาปัตยกรรมที่ก่อสร้างด้วยมือมนุษย์ และยังเป็นสถาปัตยกรรมอันทรงคุณค่าที่แสดงให้เห็นถึงประวัติศาสตร์ และผลงานศิลปะที่ยาวนานของประเทศจีน ที่เกิดจากการใช้แรงงานคนสร้าง และได้รับการประชุมจากคณะกรรมการมรดกโลกสมัยสามัญครั้งที่ ยี่สิบสอง เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ที่เมืองเกียวโตประเทศญี่ปุ่น จากบันทึกประวัติศาสตร์จีนได้ชี้ให้เห็นว่าบริเวณอันเป็นที่ตั้งของพระราชวังฤดูร้อนแห่งนี้ แต่ก่อนเคยเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่ได้รับความนิยมจากเชื้อพระวงศ์และชนชั้นสูงมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์หมิง แต่การก่อสร้างสถานที่แห่งนี้ ให้เป็นพระราชวังสำหรับตากอากาศอย่างจริงจัง เริ่มขึ้นในสมัยราชวงศ์ชิง พระราชวังฤดูร้อนช่วงเวลาประมาณปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ โดยในการก่อสร้างนี้มีการขุดและขยายขนาดสัตว์ที่มีอยู่แล้วเดิมทีให้กลายเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่ และเชื่อกันว่าดินที่ได้จากการขุดขยายนี้ ได้นำไปวางถมทันและกลายเป็นภูเขาที่อยู่คู่กับพระราชวังฤดูร้อน ซึ่งในตอนนั้นได้รับชื่อว่าพระราชวังชิงอี หรือชิงอีหยวน หลังจากที่พระราชวังชิงอี ได้รับความเสียหายหลายครั้งจากเหตุการณ์รุกรานและสงครามกับชาติตะวันตกตลอดสมัยราชวงศ์ชิง แต่ขณะเดียวกันก็ได้รับความสำคัญและได้รับการซ่อมแซมฟื้นฟูอยู่เสมอ โดยเฉพาะในสมัยของพระนางซูสีไทเฮา ได้มีการเปลี่ยนชื่อพระราชวังเป็นพระราชวังอีเหยหยวน และมีบทบาทอย่างเป็นทางการในฐานะพระราชวังสำหรับแปรพระราชฐานในช่วงฤดูร้อน อันเป็นที่มาของชื่อพระราชวังฤดูร้อน พระราชวังฤดูร้อนตั้งอยู่ในเขตไหเตี้ยน ห่างจากตัวเมืองปักกิ่งไปทางตะวันตกเฉียงเหนือ สิบห้า กิโลเมตร เดิมนั้นเป็นวังหลวงและสวนดอกไม้ของพระเจ้ากุบไหลข่าน ในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม มีการต่อเติมในสมัยราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิง โดยเฉพาะสมัยพระเจ้าคังซี ถึงสมัยพระเจ้าเฉียนหลง ใช้เวลาถึง หกสิบ ปี แล้วเสร็จในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ พระราชวังนี้เคยถูกทำลายไปสองครั้ง ครั้งแรกคือปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ยุคสงครามฝิ่นครั้งที่สอง โดยกองทหารอังกฤษและฝรั่งเศสบุกเข้าปล้นสะดมกรุงปักกิ่ง เผาทำลายสิ่งปลูกสร้างเป็นจำนวนมาก ต่อมาในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก พระนางซูสีไทเฮาได้นำเอาเงินงบประมาณของกองทัพเรือมาบูรณะพระราชวังฤดูร้อนขึ้นใหม่ ครั้งที่สอง ถูกกองทัพชาติตะวันตกหลายชาติทำลายเพื่อตอบโต้พวกกบฏนักมวยในปี หนึ่งพันเก้าร้อย แต่พระนางซูสีไทเฮาก็ทรงบูรณะพระราชวังนี้ขึ้นอีกครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสาม พระราชวังฤดูร้อนแห่งนี้มีตำหนักน้อยใหญ่หลายหลัง สวนดอกไม้กว่า สามร้อย แห่ง ลานกว้างหลายแห่ง เชื่อมต่อถึงกันด้วยระเบียงทางเดินริมทะเลสาบ ที่มีชื่อเรียกว่าฉางหลาง ซึ่งถือเป็นระเบียงที่มีความยาวมากที่สุดในโลก โดยเป็นระเบียงที่มีหลังคาคลุมโดยตลอดทอดยาว จากหมู่พระตำหนักตะวันออกไปยังเรือหินอ่อนของพระนางสูสีไทเฮาทางตะวันตก มีความยาวรวม เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เมตร สร้างในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แบ่งเป็นคานขวาง สองร้อยเจ็ดสิบสาม ช่วง สลับกับศาลาสี่หลัง บนผนังให้หลังคามีภาพจิตรกรรมเกี่ยวกับเทพนิยายของจีนหลายเรื่อง มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ วรรณคดี รวมทั้งภาพทิวทัศน์ที่สวยงามมาก สถาปัตยกรรมและภูมิทัศน์ภายในราชวัง ประกอบไปด้วยสวนพฤกษชาติที่ร่มรื่นมากมาย และยังมีพระที่นั่งรวมไปถึงเก๋งจีนอยู่อีกจำนวนมาก ตัวอย่างสถาปัตยกรรมดั้งเดิมกว่า หนึ่งร้อย ตัวอย่าง ในอุทยาน ได้แก่ ตำหนัก ระเบียง วัด เจดีย์ ศาลาริมน้ำ ทางเดินที่มีหลังคา สะพานหิน และเรือหินอ่อน ที่มีชื่อเสียงและทั้งหมดสร้างขึ้นโดยฝีมือมนุษย์ทั้งหมด เป็นผลจากการทำงานของคนงานช่างฝีมือและศิลปินราว หนึ่งแสนห้าหมื่น คน ที่ทำงานมากกว่า สิบห้า ปีในการก่อสร้างและพัฒนาเพื่อให้งานออกมาเสร็จสมบูรณ์ การก่อสร้างของวังแม้จะถูกเรียกว่าพระราชวังแต่แท้จริงแล้ว ไม่ใช่มีเพียงอาคารเดียว แต่ประกอบด้วย อาคาร วัด ห้องโถง ศาลา ประตู ซุ้ม และห้องแสดงภาพมีจำนวนกว่า สามพัน ภาพ ส่วนใหญ่พบบนเนินเขาและริมฝั่งทะเลสาบและส่วนมากเป็นโครงสร้างชั้นเดียวที่ค่อนข้างเรียบง่าย และยิ่งใหญ่น้อยกว่าห้องโถงของพระราชวังต้องห้าม แม้จะมีสวนและรูปแบบสถาปัตยกรรมที่แตกต่างกันมากมาย แต่พระราชวังฤดูร้อนก็มีความกลมกลืนและสวยงาม ในพื้นที่ทั้งหมดของพระราชวังฤดูร้อน มีอาคารหลายส่วน เป็นอาคารสถาปัตยกรรมแห่งแรกที่ผู้เข้าชมจะได้เห็นจะอยู่ที่บริเวณทางเข้า สร้างขึ้นครั้งแรกเพื่อวัตถุประสงค์ในการจัดการกับกิจการของรัฐ ต่อมาในราชวงศ์หลังๆก็ได้ถูกใช้เป็นที่ประทับอาศัย นอกจากนี้ยังมีห้องแสดงโอเปร่าซึ่งสถาปัตยกรรมจีน โครงสร้างขึ้นอยู่กับหลักการของความสมดุล และอาคารต่างๆทำจากไม้ซุงที่มีหลังคาโค้ง เพราะเชื่อกันว่าจะช่วยปัดเป่าวิญญาณชั่วร้ายและทาสีให้สว่างสดใส ที่ขอบหลังคานิยมมีสัตว์ในตำนาน ซึ่งแสดงถึงความสำคัญของอาคารบริเวณรอบๆ ประกอบไปด้วยภูมิทัศน์ที่สร้างขึ้นไว้อย่างวิจิตรการตา จุดที่ตั้งเด่นเป็นสง่าของพระราชวังฤดูร้อนนั้นก็คือ โครงสร้างที่กลายเป็นสัญลักษณ์ในพระราชวังฤดูร้อน เป็นหอคอยที่ใช้ทำพิธีทางศาสนา ตั้งตระหง่านอย่างสมมาตรด้วยการออกแบบที่แม่นยำและสมบูรณ์แบบ หอคอยธูปเทียนถูกสร้างขึ้นบนเนินเขาว่านโซซัน เป็นงานสถาปัตยกรรมจีนคลาสสิก เดิมเป็นโครงสร้างทางศาสนาที่วางแผนไว้ว่าจะเป็นหอคอยสูงเก้าชั้น แต่ได้รับคำสั่งให้รื้อและเปลี่ยนเป็นหอพุทธบูชาเมื่อชั้นแปดกำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้าง ซึ่งในปัจจุบันสถานที่แห่งนี้ ก็ได้ถูกให้เยี่ยมชมในลักษณะของพิพิธภัณฑ์ หรือสถานที่ท่องเที่ยวที่ให้ความรู้ เนื่องด้วยทั้งโครงสร้างภายในและภายนอกที่ยังค่อนข้างสมบูรณ์ ทำให้ผู้ที่ต้องการมาศึกษาประวัติศาสตร์สามารถเห็นรายละเอียดได้อย่างชัดเจน ทั้งในเรื่องของการออกแบบและวัฒนธรรมของราชวงศ์ในอดีต พระราชวังฤดูร้อนแห่งนี้ เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ และเสมือนสมบัติล้ำค่าที่ยังหลงเหลือให้คนรุ่นหลัง ได้เห็นถึงความสร้างสรรค์อันชาญฉลาดของมนุษย์ในอดีต และยังเป็นสิ่งยืนยันถึงอารยธรรมที่ปรากฏให้เห็นอยู่ในปัจจุบันที่ถูกสืบทอดมาหลายร้อยปี หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยค่ะ